เกาหลีเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยนานแล้วนะมากกว่าสี่สิบ
อืม
ปีแล้วนะคะ โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ นับเป็นคลื่นลูกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ที่เข้ามาญี่ปุ่นเกาหลีช่วงช่วงนั้นนะคะ
นี่
จากนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ก็นำเอาซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี เข้ามาในไทยตามมาถือเป็นการลงทุนเป็นคลื่นลูกที่สองจากเกาหลีใต้ มาถึงตอนนี้เนี่ยเราอยากจะสร้างลูกที่สาม wave ที่สามของการลงทุนเกาหลีในไทยค่ะ และอยากให้อยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยี ซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมใหม่ไงเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แบตเตอรี่สมาร์ทโฟนดิจิทัล เอ ไอ
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์นะครับทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลก็ร่วมกับกนอ.การนิคมอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงทางด้านของ บี โอ ไอ แล้วก็ทางด้านของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเขาจัดงานที่ชื่อว่า IGNITE Thailand Business Forum สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
ซึ่งจัดที่ Grand Hyatt เอราวัณ
อืม
งานนี้มีความสำคัญครับเพราะว่าได้ขนนักลงทุนที่เป็นทุนใหญ่จากเกาหลีใต้ภาษาเกาหลีใต้เขาเรียกแชโบนะฮะคนที่เป็นผู้ที่มีอำนาจมีอิทธิพลเป็นคนที่เป็นคนรวยที่อยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยมาเยือนไทยมากกว่าหนึ่งร้อยรายซึ่งถือเป็นงาน
ค่ะ
Business Forum ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยจัดมาในประเทศไทยและเกาหลีใต้เลยนะครับและทุกรายที่มาเนี่ยก็มีการ Business Matching กับธุรกิจของไทยมีการจัดเตรียม Business Matching กันอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีแบ่งเป็นรายอุตสาหกรรมเลยคำถามคือทำไมการ Business Matching หรือ IGNITE Thailand ครั้งนี้เนี่ยมันถึงมีความสำคัญนั่นก็เพราะว่าไทยเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเยือนเกาหลีใต้ตอนที่ไปประชุม เอเปก แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยทวิภาคีกันในระดับผู้นำของประเทศเพื่อที่จะพัฒนาการค้าร่วมกันหนึ่งในนั้นคือเรื่องสำคัญที่สุดหัวใจใหญ่และเป็นธีมหลักในการพูดคุยกันในครั้งนี้คือ FTA ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้
อืม
ซึ่ง FTA เนี้ยนะครับเป็น FTA ที่มีความสำคัญเพราะว่าจะเป็นระดับทวิภาคีไม่ใช่แบบพหุภาคีเพราะก่อนในเรื่องมีอาเซียนที่ทำกับเกาหลีใต้ไว้
อืม ค่ะ
แต่อันเนี้ยจะเป็นไทยกับเกาหลีใต้เลยแต่ว่าจำเป็นจะต้องพูดคุยกันให้ดีซึ่งท่าทีของเกาหลีใต้ในงานนี้ต้องบอกว่าเขามีความพยายามที่จะพูดคุยกับเราและก็มีความต้องการที่จะให้การเจรจาครั้งนี้คืบหน้าเพราะว่าตัวแทนจากฝั่งภาครัฐและเอกชนของเกาหลีก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะให้เกิดการค้าการขายร่วมกันส่วนไทยเราเองก็มีการประมาณการแล้วเราเปิดเผยผลการศึกษาว่าถ้าเกิด
อืม
FTA ฉบับนี้เกิดขึ้นจะส่งผลให้ จี ดี พี เราเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยแต่ระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐอัพแน่นอน
อันนี้ สำคัญมากๆนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ได้ เกาะติดกันในรายการTHANTALKของเรานี่แหละถึงสถานการณ์ที่ไทยเนี่ยยังต้องไปหาประตูเจรจากับทางสหรัฐนะ การเปิดตลาดใหม่การมีการลงนาม FTA หนึ่ง เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับประเทศไทย เพราะอย่าลืมว่าประเทศคู่แข่งเราอย่างเช่นเวียดนาม FTA เขาเยอะกว่าเรา เราต้องเร่งมือค่ะในการมี FTA เพิ่ม และเป็นการดึงดูดนักลงทุนเข้ามา หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เป็นการเพิ่มตลาดในการค้าการขายเอามา balance กับสิ่งที่ยังผันผวนและไม่แน่นอนกับตลาดสหรัฐ งานเมื่อวานจึงเป็นงานใหญ่สำคัญ สาม วันนะคุณจิมมี่เขาเกี่ยวเนื่องกัน
อืมวัน
สาม วันเลยใน Ignite Business ครั้งนี้
ใช่เพราะว่าวันจันทร์ Business Matching ไปแล้วเมื่อวานนี้เขาไป
อืม
อี อี ซี กัน
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ไปงาน Metalex นะครับที่อยู่ไบเทคบางนานี่เองนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อวันจันทร์นะครับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทยเราเนี่ยครับเป็นปาฐกถาในการเปิดงานเป็นประธานในพิธี แล้วก็ปาฐกถาพูดถึงว่าการที่คณะผู้แทนไทยได้เดินทางเยือนเกาหลีใต้ที่เอเปกเนี่ยได้ทำให้ได้หารือทวิภาคีอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
ต่อยอดมาจนถึงการพัฒนา FTA ไทยเกาหลีใต้หรือว่า ซีป้าเนี่ยไทยเข้าใจความต้องการการพัฒนาเศรษฐกิจของเกาหลีใต้มากขึ้นจากการประชุมครั้งนี้เลย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ที่เกาหลีมีความเชี่ยวชาญ ส่วนไทยมีฐานการผลิตรถยนต์สำคัญของภูมิภาคอยู่แล้ว จึงมีโอกาสที่จะเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีได้อีกมาก ดังนั้นหมายความว่าอย่างที่ผมบอกไป เอเปกเป็นประตูบานแรกที่ทำให้เราได้คุยกับเขา แล้วทำให้เรารู้ว่าเขามีความต้องการที่จะลงทุนในไทย และต้องการหาพันธมิตรใหม่ๆพอสมควร
อืม
คุณเอกนิติบอกว่าจริงๆแล้วโครงสร้างเศรษฐกิจเกาหลีใต้กับไทยมีความคล้ายกัน เพราะว่าโดน geopolitics เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เกาหลีใต้มีปัญหาพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องของการบริโภคภายในประเทศ เนื่องจากมีหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงพอสมควร ดังนั้นโครงสร้างเศรษฐกิจเราคล้ายกัน ยิ่งปัจจุบันตอนนี้เกาหลีใต้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ ซึ่งไทยเราคุณเอกนิติบอกว่าเรามีคนละครึ่ง plus และมีการพยายามที่จะแก้หนี้ประชาชนด้วยโครงการ เอ เอ็ม ซี ดังนั้นโครงสร้างคล้ายกัน เจอปัญหาคล้ายกัน เอาง่ายๆว่ามีความขัดแย้งทางการค้ากับหลายประเทศคล้ายกัน และมีข้อตกลงทางการค้ากับหลายประเทศคล้ายกันเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้ประสานความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้ากันนะคะ ที่นี้ค่ะเราไปดูโอกาสในทางธุรกิจนะคะสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายที่น่าสนใจระหว่างไทยและเกาหลี สาม อุตสาหกรรมด้วยกันที่จะเป็นยุทธศาสตร์ไทยเกาหลีได้เลยนะคะ อุตสาหกรรมที่หนึ่งก็คืออุตสาหกรรมอาหารและการเกษตรค่ะ ตรงนี้เนี่ย ทั้งการถ่ายทอดองค์ความรู้ระหว่างกัน
ใช่ครับ
การยกระดับมาตรฐานนะคะ เช่นอะไร ระบบ Smart Farming
อืม
หรือว่า Food Processing ไทยของเราเนี่ยค่ะก็เป็นถือว่าเป็นผู้ส่งออกอาหารรายใหญ่ของโลกอยู่แล้วนะคะ
อืม
ส่วนเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเขามีเทคโนโลยี smart farm เขามีฟาร์มที่ทันสมัย ตรงนี้เราสามารถที่จะมา merge กัน
นี่
นะเรามีเยอะเขามีเทคโนโลยี เรามีวัตถุดิบ เอาสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาร่วมกันได้
มียุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
อุตสาหกรรมที่สองค่ะก็เป็น
นี่
อุตสาหกรรมสมัยใหม่
ยานยนต์ไฟฟ้าปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอระบบ
อืม
automation หุ่นยนต์ เซมิคอนดักเตอร์ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในการพูดคุยกันเนี่ยแล้วก็ในเวทีต่างๆเนี่ยพูดถึงอุตสาหกรรมที่สองซะเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งสองคนต้องการที่จะนะทั้งสองรายสองประเทศเนี่ยนะต้องการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองเข้าสู่
ใช่
New Economy
อืม
ดังนั้นเรื่องนี้คุยกันเยอะมากๆ ส่วน อุตสาหกรรมที่ สาม ตรงนี้ไม่ทำไม่ได้ เพราะคืออุตสาหกรรมบริการ
ค่ะ
Wellness Medical และการท่องเที่ยวนะครับไทยเรามีการแพทย์และ
โอ้
Wellness และก็สปาที่ดี ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นจุดเด่นเขามีเครื่องสำอาง
ค่ะ
cosmetic มีศัลยกรรม
ศัลยกรรมโดดเด่นมากๆ จริงๆไทยเราก็เก่งนะ
อืม
ด้านของศัลยกรรมและหมอไทยก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ แต่ว่าทั้งสองส่วนนี้มาเหมือนกันได้โดยทั้งสองประเทศค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากอุตสาหกรรมเป้าหมายสามอุตสาหกรรมหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ ไปดูทางด้านของรองประธานสภาแห่งชาติเกาหลีใต้ก็ขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษเช่นเดียวกัน
ใช่ คุณลีฮักยังนะฮะเขาบอกว่าการหารือระหว่างสองประเทศในช่วงที่ผ่านมามีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างชัดเจน
ค่ะ
ไทยและเกาหลีใต้เป็นแกนนำสำคัญของภูมิภาค สามารถเป็นได้ในเอเชียด้วยนะครับ ที่เราจะสามารถผลักดันความร่วมมือเศรษฐกิจให้เกิดผลได้จริง โดยเฉพาะเนี่ยข้อตกลงซีป้าเนี่ยแหละ คาดว่าจะเป็นความร่วมมือเศรษฐกิจยุคใหม่ครอบคลุมสินค้าบริการการลงทุน digital commerce และ creative industry เราต้องเดินหน้าสร้างความร่วมมือโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง คำพูดนี้ท่านย้ำสองรอบนะ บอกว่าขอให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง แล้วเราจะสามารถเดินหน้าได้ทั้งนวัตกรรม ดิจิทัล creative economy เราก็เพิ่มความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคสร้างโอกาสใหม่ๆ ย้ำว่าสร้างให้กับคนยุคต่อยุคต่อๆไป เป็น New Economy ขึ้นมา ในการเจรจาปาฐกถากันเนี่ยพูดคุยกันบนเวที
ค่ะ
session บนเวที session หนึ่งนะครับที่เขาให้ความสำคัญก็คือเป็นการพูดถึง
ค่ะ
FTA ไทยเกาหลีใต้เนี่ยหรือว่าตัว ซีป้า ซึ่งก็ให้ผู้แทนจากทั้งสองประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกันขึ้นมาปาฐกถา แล้วก็พูดถึงอัปเดตว่า ซีป้า ไปถึงไหนแล้ว เอาเริ่มจากฝั่งเราก่อน
อ่าฝั่งเรานะคะ ไปที่อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ คุณโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลก็บอกว่าประโยชน์ของข้อตกลงซีป้าถ้าเกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยจากผลการศึกษาก็จะได้เห็นค่ะว่าถ้าเกิดซีป้าหรือว่าเป็น FTA ไทยเกาหลีเนี่ยนะคะตรงๆเนี่ยจะทำให้ จี ดี พี ไทยเติบโตขึ้น หนึ่งถึงสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ โดยไทยยังจะต้องเจรจากับเกาหลีใต้ต่อเนื่องนะคะเราจะต้องมีลงมีการลง
ครับ
detail ของ FTA ฉบับนี้ให้สอดคล้องกับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ที่ไทยเนี่ยต้องการปรับเปลี่ยนเช่นอะไรบ้าง เศรษฐกิจดิจิทัล ความปลอดภัยไซเบอร์ การพัฒนาเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วก็รวมไปถึงข้อตกลงต่างๆค่ะ ที่ต้องคำนึงถึงเรื่อง บี ซี จี ด้วย เรื่องนี้ทิ้งไม่ได้เลย
คือพอเราจับต่อจิ๊กซอว์มาจนถึงทางด้านคุณโชติมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางด้านของ FTA ไทยเกาหลีฉบับนี้หรือว่า ซีป้า เนี่ยให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะมากในหลายๆหมวดหมู่ทั้งอุตสาหกรรมสมัยใหม่ บี ซี จี อี เอส จี ไปจนถึงการรักษาอุตสาหกรรมเดิมๆอย่างอาหารและก็การแปรรูปเรื่องราวเหล่านี้นะครับต้องบอกว่าใช้เวลาพอสมควรเลยแต่ว่าสัญญาณที่ดีคือเขาอยากเจรจาและเขาอยากพัฒนาด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีทีนี้ทางด้านของคุณโชติมาก็วิเคราะห์นะครับบอกว่าพอไปศึกษาในรายละเอียดและสินค้าที่ไทยจะได้รับประโยชน์และเกาหลีใต้จะได้รับประโยชน์จากซีป้ามีอะไรบ้าง
อืม
ดูจากฝั่งไทยก่อนก็ได้ครับ
อาไทยของเรานะคะ อะไรบ้างที่สามารถส่งออกได้พูดง่ายๆ เราเป็นประเทศที่มีผลไม้เยอะนะคะ ผลไม้เมืองร้อน ต่างชาตินิยมทานเยอะมะม่วง ทุเรียนอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ
นี่
มีมันสำปะหลังแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลัง อันนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง เนื้อไก่ เนื้อไก่แปรรูปค่ะ ซอส อาหารพร้อมรับประทาน ผลิตภัณฑ์ไม้ แล้วก็ไม้เนี่ยแหละนะคะ เคมีภัณฑ์ โรงแรม ร้านอาหารที่เป็นหมวดบริการนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์อื่นๆ
นะครับส่วนเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะได้รับนะฮะอานิสงส์เรื่องของยานยนต์และชิ้นส่วนคือทางด้านในงานเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหมีค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างฮุนไดนะครับก็มาลงทุนด้านการผลิตแบตเตอรี่อยู่ในประเทศไทยแล้วโรงงานจะเปิดปีหน้านอกจากนี้ยังมีความสนใจนะครับในการวางรากฐานของโรงงานผลิตรถยนต์เพิ่มเติมอีกนะครับมีเหล็กเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์จากเหล็กนะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บริการด้านขนส่งโรงแรมร้านอาหาร Warehouse Service ตรงนี้เราเก่งมากนะครับทีนี้ทั้งหมดตรงนี้เราจะได้เชื่อม
อืม
supply chain กับเกาหลีใต้
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับพออามีคุณโชติมาพูดแล้วทางด้านของฝั่งเกาหลีใต้ก็มีรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เกาหลีใต้ฝ่ายเจรจาการค้าคุณควอนฮเยจินเนี่ยเขาบอกว่าปัจจุบันไม่ต้องห่วงเลยว่าเกาหลีใต้จะไม่สนใจไทยเพราะว่าตอนนี้มีสี่ร้อยกว่ารายที่ลงทุนอยู่ในไทยมีโครงสร้างการค้าส่งเสริมกันจะเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็ได้
ค่ะ
CEPA เนี่ยคืบหน้าแน่นอนแต่มันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ chapter แล้วคุยกันเยอะมากทั้ง Digital Trade Supply Chain Sustainable จะทำให้ประเทศไทยกับเกาหลีใต้แข่งขันได้ในระดับเอเชียและระดับโลกการค้าจะเสรีมากขึ้นจะมีการแก้ไขกฎระเบียบระหว่างกันให้มันง่ายขึ้นมีการเจรจาที่มีมาตรฐานสูงแน่นอนเกาหลีใต้ดูจะ concern เรื่องของมาตรฐานการเจรจาแล้วก็เรื่องของกฎระเบียบโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะ
แน่นอน ตั้ง ยี่สิบสี่ chapter อ่ะคุณจิมมี่ว่าจะเจรจาและจบและได้เซ็นกันเนี่ยเมื่อไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คุยกันแล้วเขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาหลักปีอยู่ดี
เอาใจช่วย เออเอาใจช่วย
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
นะคะอ่ะมาดู
อ่ะดูก่อนว่า FTA ของเกาหลีใต้คือต้องบอกว่าเกาหลีใต้เขาเก่งนะครับเรื่องการเจรจา FTA เก่งไม่เก่งอย่างไรคุณผู้ชมลองดูเขามี ยี่สิบสอง ฉบับ ห้าสิบเก้า ประเทศ
ทั่วโลก
ครอบคลุม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก
ไทยเราน่าจะเบียดเข้าไปอยู่ในนี้นะเรารอดูเงื่อนไข
ก็ก็ถ้าเพิ่มกับไทยขึ้นมาก็อาจจะครอบคลุมมากขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเลขนี้รวมแบบพหุภาคีที่เราทำกับอาเซียนไว้แล้วหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเกาหลีใต้มี FTA เยอะก็จริงแต่เป็นอันดับที่สองรองจากสิงคโปร์เขามี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก
วัดเป็น จี ดี พี โลก
อ่าเกาหลีใต้ก็พยายามอยู่เอามาดูไทยไทยมีกี่ฉบับ
ค่ะ ไทยของเรามี สิบหก ฉบับเรารายงานว่าเป็นตัวเลข สิบหก ฉบับนี้ก็มาระยะหนึ่งนะ ยี่สิบสาม ประเทศนะคะปัจจุบันนี้ก็อยู่ระหว่างเนี่ยอีกหลายฉบับด้วยกันค่ะ
มีแบบทวิภาคีเจ็ดฉบับแบบภูมิภาคเก้าฉบับเนี่ยเจ็ดกับเก้าอยู่ตรงนี้ฝั่งคุณนิชพันธ์คุณชินันจะเป็นทวิภาคี
อืม อ่ะ ทวิภาคีคือตรงๆกันเลยนะคะมีออสเตรเลียเปรูนิวซีแลนด์ชิลีญี่ปุ่นอินเดียแล้วก็ศรีลังกา
อืม นะครับศรีลังกานี่เซ็นแล้วแต่ว่ารอบังคับใช้นะครับส่วน
อ่า ค่ะ
ทางด้านของระดับภูมิภาคมีทั้งอาเซียนนับเป็นหนึ่งนะแล้วมีอาเซียนเกาหลีมีอาเซียนจีนอาเซียนนิวซีแลนด์ออสเตรเลียมีอาเซียนบวกสามใช่ไหมฮะแล้วก็มีญี่ปุ่นมีอินเดียแล้วก็มียุโรปนะครับ เอฟตานะครับยุโรปบางประเทศอ่ะตรงนี้เป็นอัปเดตแล้วกันนะครับแต่ลองมาดูกันสักหน่อยถามว่าแล้วทำไมเกาหลีใต้เขาถึงสนใจในการลงทุนประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้เกาหลีใต้เขาเอามาให้ดู ถ้าเทียบกับอาเซียนเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
อันนี้คือการค้าเกาหลีใต้อาเซียนนะ
อีกแล้ว
<laughs>
ที่เวียดนามของเราเนี่ยแซงทางโค้งตลอดเลยนะคะอ่ะก็มากสุดอยู่ที่เวียดนามรองลงมาเนี่ยเป็นกับสิงคโปร์นะคะ
อืม ครับ
ถัดไปอันดับสามเป็นมาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซีย ไทยเราเนี่ยอยู่ที่อันดับสี่นะคะ ประมาณ สิบสี่จุดแปด
อันดับห้านะ
ล้าน
อันดับห้า
อืม
คือทางด้านของตัวตัวตัวของรองปลัดกระทรวงการค้าเนี่ยของจีนเนี่ยไอ้ของเกาหลีใต้เนี่ยขออภัยครับเขาบอกว่าเราอยู่อันดับที่ห้าก็จริงแต่ว่าเรามีศักยภาพที่จะขยับอันดับขึ้นมาได้
อืม อืม
จากการทำ FTA ฉบับนี้แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะไทยควรมีศักยภาพในการแซงในหลายๆประเทศที่อยู่ในอาเซียนเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าพอเราเห็นแบบนี้ความรู้สึกก็คือพี่เวียดนามเขาเอาอีกแล้วเหรอเขาอยู่อันดับหนึ่งเลยเหรอ
เขาเซ็นซะเยอะ
แก เออเขาเซ็นไว้ซะเยอะซะด้วยทีนี้ไทยเราเองเนี่ยก็ต้องพัฒนาการค้าขึ้นมาได้เกาหลีใต้เขาบอกว่าลองดูนะอาเซียน Korea Trade เนี่ยของที่ใช้ FTA เนี่ยมีการโตถึงสามเท่าในช่วงปี
ค่ะ
สองพันหก ถึง สองพันยี่สิบสี่นะช่วง สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยจาก หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ส่วนการลงทุนระหว่างเกาหลีกับอาเซียนอันนี้โต สิบ เท่าภายใน สิบแปด ปีนะครับตั้งแต่
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นถ้ามันมี
ค่ะ
FTA เพิ่มก็จะสามารถทำให้เราลงทุนได้เพิ่ม ขาดคนนี้ไม่ได้
บี โอ ไอ สิ ส่งเสริมการลงทุนนะคะ
อ่า
เลขาธิการ บี โอ ไอ ค่ะ คุณนฤทธิ์เทิดเสถียรศักดิ์บอกแบบนี้ บอกว่าเกาหลีเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยนานแล้วนะ มากกว่า สี่สิบ
อืม
ปีแล้วนะคะ โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ นับเป็นคลื่นลูกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ที่เข้ามาญี่ปุ่นเกาหลีช่วงช่วงนั้นนะคะ
นี่
จากนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ก็นำเอาซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี เข้ามาในไทยตามมา ถือเป็นการลงทุนเป็นคลื่นลูกที่สองจากเกาหลีใต้
เหมือนฮุนไดเข้ามาก็เอา
มาก่อน
เอาเอา spare part มา
บริษัทใหญ่มา ก่อนเออ
อ่าเอาเอาผู้ผลิตอะไหล่มาอะไรแบบนี้นะครับ
อืม ตามไปเป็นลูกที่สอง เขาบอกมาถึงตอนนี้เนี่ยเราอยากจะสร้างลูกที่สาม เวฟที่สามของการลงทุนเกาหลีในไทยค่ะ และอยากให้อยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยี ซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมใหม่ไง เซมิคอนดักเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ แบตเตอรี่ สมาร์ทโฟน ดิจิทัล เอ ไอ นี่คือความต้องการที่เนี้ยการเจรจา FTA อย่างที่บอกก็ต้องเอาความต้องการเนี่ยมา merge กัน มา match กันนะคะ แล้วก็เงื่อนไขด้วยว่ามันต้องยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายแบบทวิภาคี
อืมนะครับนี่คุณนฤทธิ์เทิดเสถียรศักดิ์เนี่ยเขาก็ไปปาฐกถาแล้วก็พูดถึงว่าสิทธิประโยชน์ทางการลงทุนเรามีอะไรให้บ้างก็เราก็เคยเปิดเผยกันไปแล้วนะครับแน่นอนสิทธิประโยชน์ทางภาษีทุกอย่างยังมีเหมือนเดิมแต่มีการปรับให้เข้าเกณฑ์
อืม
โอ อี ซี ดี นะครับเพราะเกาหลีใต้ก็เป็นกลุ่มประเทศใน โอ อี ซี ดี เหมือนกันแต่ว่ามาตรการส่งเสริมการลงทุนที่ บี โอ ไอ เนี่ยนำเสนอแล้วก็บอกกับนักลงทุนเนี่ยเขาบอกเลยนะเดี๋ยวจะทำสามเรื่องนี้
ค่ะ
เกาหลีใต้ไม่ต้องห่วงเราจะพัฒนาแน่นอนถ้าคุณมาเราเตรียมพร้อมไว้แล้วข้อที่หนึ่งคืออยากจะให้เดี๋ยวเราจะทำ fast pass ปลดล็อกการลงทุนแบ่งเป็น short term กับ medium term
อืม short term ทำอะไรก็เร่งรัดการลงทุนแก้ปัญหาอุปสรรคค่ะทำให้คอขวดต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วขึ้นนะคะ เช่นอะไรขอไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องกับวีซ่าใบอนุญาตทำงานอันเนี้ยอยู่ในระยะสั้น ส่วนระยะกลางค่ะ จะพัฒนา Thailand Fast Pass อันนี้เนี่ยคุณเอกนิติก็พูดนะคะ เป็นแนวนโยบายเลย ปลดล็อกเรื่องการลงทุนค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆ mechanism นะคะ
นี่ ใช่ครับ
เปิดกระบวนการ Fast Pass สำหรับโครงการขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ด้วย
ใช่ครับ ต่อมาคือต้องพัฒนากำลังคน พอมันเร็วแล้วคนต้องพัฒนาตามให้ทันนะครับ บี โอ ไอ ก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวจะพัฒนาบุคลากรทักษะสูง หนึ่งแสน คน ฝึกอบรมนักศึกษา สามหมื่น คน reskill เจ็ดหมื่น คน แล้วก็เน้นที่ เก้า อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์นะครับ ดิจิทัล อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงหุ่นยนต์ รถยนต์ยุคใหม่ เชื้อเพลิงชีวภาพ อาหารแปรรูปมูลค่าสูง healthcare และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เงินอุดหนุนสำหรับคนที่ เข้าสู่การฝึกอบรมนะครับ ผู้ประกอบการรายใดมีการ reskill upskill พนักงานเนี่ยเดี๋ยวจะให้เงินสนับสนุนด้วย ข้อที่ สาม คือยกระดับธุรกิจไทยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของบริษัทไทยผ่านการส่งเสริม งานวิจัยและพัฒนาการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต แล้วก็จะเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไปเป็นอุตสาหกรรมยุคใหม่ ประสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะให้นะมีทั้งเงินอุดหนุนยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักรที่จำเป็น แล้วก็สินเชื่อ Bridge Loan และ Soft Loan ดอกเบี้ยต่ำตรงนี้เดี๋ยว บี โอ ไอ จะร่วมกับสถาบันการเงินแล้วเดี๋ยวคุยให้เอาดอกเบี้ยต่ำๆไป ทั้งหมดตรงนี้มั่นใจได้แล้วคุณมาลงทุนที่ไทยจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆให้ซึ่งเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณนฤทธิ์เทิดเสถียรศักดิ์แล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าภาพการจัดงานนะครับเป็นผู้ที่ประสานงานก็คือสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลซึ่งเข้าใจเป็นอย่างดีว่าทางด้านเกาหลีใต้ต้องการอะไรเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสองคนนี้กันหน่อยครับ
คือตัวบริษัทใหญ่เนี่ยเหมือนเป็นคลื่นลูกที่หนึ่งที่เข้ามาสู่ประเทศไทย พอช่วงเวลาถัดมาก็เริ่มจะนำเอา supply chain ผู้ผลิตชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆ ที่มีคุณภาพเนี่ยเข้ามาลงทุนในไทยด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ ก็เป็นเหมือนกับคลื่นลูกที่สองเกาหลี มาวันนี้เราเห็นโอกาสที่จะ สร้างคลื่นลูกที่สามจากเกาหลี โดยเฉพาะในกลุ่มของเทคโนโลยี แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ประเทศไทยต้องการส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมด้านเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง อุตสาหกรรมการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า พี ซี บี รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็มีฮุนไดที่ได้รับส่งเสริมไปแล้วหนึ่งราย แล้วก็รวมทั้งอุตสาหกรรมด้านแบตเตอรี่ แล้วก็ด้านดิจิทัล เอ ไอ ยังมีบริษัทใหญ่อีกหลายรายที่ มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเหล่านี้ และอยู่ระหว่างการพูดคุยในการเชิญชวนเข้ามาลงทุน เกาหลีเองมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความสนใจในการออกไปลงทุนนอกประเทศ ขณะที่ประเทศไทยมีอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ต้องการสร้างฐานเศรษฐกิจใหม่ในประเทศไทย ซึ่งสาขาเหล่านี้ มีโอกาสที่มีความร่วมมือกันมากยิ่งขึ้นในอนาคต คือการที่มีคณะนักธุรกิจจากเกาหลีมาเยือนนะครับ เดินทางมามากกว่า หนึ่งร้อย คนเนี่ย ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ กลุ่มนี้จะได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ว่าศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทยเป็นอย่างไร
ใช่ครับ คือเกาหลีเนี่ยเราเป็นที่ทราบกันนะครับว่าเขา ไปลงทุนเวียดนามมากนะครับอินโดนีเซียนะครับผมไปที่ไหนในเกาหลีเนี่ยก็จะพูดถึงเวียดนามกับอินโดนีเซียนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีการโยกย้ายฐานการผลิตการลงทุน จากประเทศจีนนะครับไปสู่ประเทศต่างๆรวมทั้งภูมิภาค Southeast Asia ด้วยนะครับ ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นโอกาสครับที่เราจะ โอกาสที่เขาจะได้ ได้ กระจายนะครับโอกาสและความเสี่ยงของการลงทุนของเกาหลีในประเทศไทย ซึ่งยังมีแค่ สี่ร้อย บริษัทเท่านั้นเอง ในเวียดนามเขามีอยู่หมื่นกว่าบริษัทเนี่ยพวกเราทราบดีนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสในเมืองไทยนี่ยังมีอีกมากมายนะครับท่านรองนายกเอกนิติเนี่ยได้ได้นำเสนอโอกาสในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่ที่เราอยากจะผลักดันการส่งเสริมนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นความพยายามอย่างเต็มที่สำหรับหน่วยงานไทยนะครับที่เร่งเจรจาทุกภาคส่วนช่วยกันเพื่อที่จะปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ